เรื่องหนึ่งวันก่อนผมทำนายเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งและการเมือง ผมพูดว่าจะมีสภาสูง ผมไม่ได้พูดถึงยุทธศาสตร์แห่งชาตินะ ผมไม่ได้พูดถึงว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมาทำยุทธศาสตร์แห่งชาติ ผมไม่ได้พูดตรงนี้นะ อย่าเข้าใจผิดนะ คล้ายๆแต่ไม่ใช่ ผมหมายถึงว่าประเทศไทยจะมีการปกครองแบบเขาเรียกว่าเผด็จการหรือคอมมิวนิสต์ เราจะมีการปกครองคล้ายกับสองประเทศ เขาเรียกว่าเป็นลูกผสมแล้วกัน ผสมของ แคนโบเดีย เผด็จการเนาะแล้วก็ระบบทหารของพม่า ฉะนั้นเราจะมีการปกครองสองอย่างนี้ อยู่ในรูปแบบในประเทศไทยเขาเรียกว่าเผด็จการซ่อนรูปในรูปแบบของทหาร ฟังในใหม่อีกทีนะเผด็จการซ่อนรูปในรูปแบบของทหาร แต่ผมบอกว่ามันมีสภาสูง ความหมายของผมไม่ได้พูดถึงยุทธศาสตร์แห่งชาติที่เขาทำใช่เขาต้องการทำตรงนั้น แต่ ฟังอีกครั้งนะครับ ผมหมายถึงว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่มีจำนวนคนนะ ไม่เกิน200คน เป็นผู้กำหนดกฎหมาย ชะตากรรมของคนประเทศไทยประชาชน แล้วเป็นตัวกำหนดว่าใครจะเป็นนายก ในประเทศไทย ฉะนั้นเปรียบเทียบกับประเทศ รัสเซียแล้วกัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ารัสเซีย หรือประเทศจีนแล้วกัน เวลาเขามีคณะสภาแห่งชาติของจีนเนาะ นั่นคือคนที่มาคัดเลือกผู้ปกครองเมือง ผู้ปกครองมณฑล หรือว่านายกรัฐมนตรี หรือประธานาธิบดี เข้าใจความหมายผมนะ ฉะนั้นประเทศเราจะไม่มีการเลือกตั้งที่เป็นการเลือกตั้งแบบ 100% จากประชาชน อีกต่อไป เราจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าแคนโบเดียบวกพม่า เขาเรียกว่าเผด็จการซ่อนรูปทหาร แล้วจะกลับกลายเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกมีสภาสูง เป็นสภาที่มีคนไม่เกิน200คน เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ และเป็นผู้คัดเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นี่คือจุดมุ่งหมายของประเทศไทยที่จะก้าวไปสู่ตรงนั้น เพราะเขาคิดว่าประเทศที่จะพัฒนาได้ต้อง มีรูปแบบและเลียนแบบประเทศจีนหรือประเทศรัสเซีย เรานึกถึงประเทศเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าประเทศจีน เขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์แห่งชาติ ประเทศรัสเซียหรือประเทศรัสเซียก็คือคอมมิวนิสต์แห่งชาติ แสดงว่าประเทศเรากำลังก้าวไปสู่ เผด็จการซ่อนรูปทหารที่เป็นรูปแบบของคอมมิวนิสต์ อยู่ภายใต้การปกครองของระบบกษัตริย์ อย่าลืมนะ อย่าลืมมันจะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นประเทศเราอย่างเขมรก็เหมือนกันอย่าลืมผมเป็นหมอดูนะหมอแกนกายสิทธิ์ หมอแกนโพเพทัสเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยยังอยู่ภายใต้ระบบ กษัตริย์นะเหมือนเขมรเนี่ยเขมรเขายังมีกษัตริย์อยู่นะแต่เพียงแต่ว่ากษัตริย์ก็มาทำ พรรคการเมืองเข้าใจความหมายเนาะ แต่ทหารก็ยังอยู่ฉะนั้นทหารก็จะเป็นใหญ่ ประชาชนก็จะเป็นข้าทาสบริวาร อ่ะวันนี้แค่อยากจะเล่าเนาะว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ผมบอกแล้วนะว่าไม่เกี่ยวยุทธศาสตร์แห่งชาติแต่เพียงแต่ว่าเขาต้องการ คือคำทำนายว่าตั้งแต่ผมทำนายว่าจะมีการปฏิวัติปี57วันที่22พฤษภาคมที่ผ่านมา ปี2557ผมบอกแล้วว่าประยุทธ์จะเป็นนายก แล้วก็เขายังอยู่ แล้วเขาก็จะสร้างยุทธศาสตร์การปกครองไป9ปี11ปี15ปี วันนี้9ปีเศษ9ปีกับ2เดือน ฉะนั้นเขาจะต้องก้าวไปถึง11ปีและ15ปี แต่ความมุ่งหมายของประเทศไทยทั้งหมดเขาต้องการเปลี่ยนการปกครอง เผด็จการซ่อนรูปทหารแต่อยู่ภายใต้ ระบบกษัตริย์ ผมแค่บอกแค่นี้เนาะฉะนั้นมันก็คือเป็นรูปแบบของสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น นี่คือคำทำนายของหมอแกนกายสิทธิ์ หมอแกนโปเปทัสคือคนเดียวกันเนาะ อ่ะสรุปก็คืออยากจะบอกคุณผู้ชม วันนี้เรามาทำนายดวงกัน ว่ามีคนบอกว่าเป็น บุญหรือ เป็นกรรมประเทศไทย คือมุ่งหมายของประเทศไทยต้องการสร้างรูปแบบการปกครอง หรือว่าการเลือกตั้ง และการปกครองให้เหมือนประเทศจีนและประเทศรัสเซีย ฟังอีกครั้งนะเขาต้องการทำอย่างนั้น แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้น แล้วแต่อยู่ภายใต้ ระบบกษัตริย์ เข้าใจความหมายนะมีพระมหากษัตริย์เป็นทรงเป็นประมุข ทรงเป็นประมุขแล้วก็ เหมือนกับเขมรที่ผมบอกก็มีพรรคการเมืองที่เป็นของระบบกษัตริย์ ราชาประเทศรัสเซียก็เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นการผู้ปกครองประเทศไม่ได้มาจากประชาชนแบบ 100% จะมีคนแค่กลุ่มนึงเขาเรียกว่าสภาสูง ไม่เกินน่าจะไม่เกิน221คนหรือ200คน เป็นผู้กำหนดชะตาและชี้ชะตาและการเมืองเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยทั้งหมดถ้าใครทำอะไรผิด ก็จะถูกทหารหรือว่ากองกำลัง การปกครองเขาเรียกกองกำลังการปกครองของประเทศ ก็จะบุกเข้ามาในจังหวัดนั้นๆมณฑลนั้นๆแล้วก็มา จับแล้วก็ กักขังแล้วก็ลงโทษกับผู้ที่ต่อต้านรัฐ ถ้าอยากจะรู้เรียนรู้ก็ลองเข้าไปในประเทศจีนดู Google แล้วก็พิมพ์ดูนะครับแต่จำนวนคนเขายังไม่มากเท่ากับที่ประเทศจีน ประเทศจีนมีคน ไม่เกินสัก500คนเป็นคนปกครองประเทศแล้วก็สมาชิกเขามีแค่95ล้านคนใน 1,400 ล้าน ฉะนั้นคนไม่กี่คนเป็นผู้ปกครองประเทศ นะครับฉะนั้นเล่าให้ฟัง